นาบอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 319 นะคะเป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนะคะก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่นะคะลูกค้าทุกๆบ้านด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่ดีเสมอมาด้วยนะคะและคลิปนี้นะคะเรามาเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคมนะคะแอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันอังคารที่ 7 มกราคมนั่นเองค่ะโดยคลิปนี้นะคะจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้เป็นไม้ฟอร์มไซส์กระถาง 5 นิ้วครึ่งค่ะซื้อครบ 3 ต้นจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะซื้อเพียงแค่ 1 หรือ 2 ต้นแม่ค้าก็จะส่งให้นะคะแต่ขอคิดนะคะค่าจัดส่งเข้ามาร่วมด้วยนะคะก็จะเป็นค่าจัดส่งแบบเหมา60 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อเพียงแค่ 1-2 ต้นนะคะลูกค้าได้ทั้งโอนและปลายทางเช่นกันค่ะ และช่องทางติดต่อนะคะของแอมก็จะอยู่ที่มุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 บ้านนะบอนสีค่ะ เริ่มต้นปีใหม่แล้วนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กด Subscribe หรือยังไม่ได้กดกระดิ่งให้กับสวนเราฝากด้วยนะคะลูกค้านะเพราะว่าตรงนี้นะคะ เวลาแอมไลฟ์หรือเวลา แอมทำคลิปใหม่ๆนะคะ ตรงนี้จะแจ้งเตือนไปที่หน้าจอลูกค้าเวลาแอมอัปโหลดคลิปต่างๆนะคะฝากด้วยนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด Subscribe ให้กับสวนเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนทุกอย่างแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปรับชมไม้สวยๆนะฟอร์ม 5 นิ้วครึ่งใน EP ที่ 319 นี้กันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ไม้เหลืองนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองทองค่ะอยู่ในไซส์กระถาง 5 นิ้วครึ่งนะคะสำหรับเหลืองทองแบ่งให้ในราคาที่129 บาทค่ะมาต่อกันที่เหลืองต้นที่2นะคะต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองมณีอัมพวานะคะลูกค้าแบ่งให้ในราคาที่129 บาทมีมาแบ่งปัน1ต้นจ้าส่วนรายการนี้นะคะเป็นเหลืองฟอร์มใหญ่ใบหนาค่ะมีชื่อว่าเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะสำหรับเหลืองศึกษาศาสตร์ก็มีมาแบ่งปันเพียงแค่1ต้นเท่านั้นนะคะเหลืองศึกษาศาสตร์ฟอร์มใหญ่ๆล้นๆกระถาง5 นิ้วครึ่งต้นนี้เอ็มให้ในราคาที่150 บาทค่ะ ไม้เหลืองต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเหลืองเปรมากรเป็นไม้เหลืองค่ะพื้นแดงเม็ดแน่นมากๆลูกค้ากระดูกเหลืองสวยเลยแล้วก็ฟอร์มใหญ่ล้นๆกระถาง5 นิ้วครึ่งอีกเหมือนกันค่ะสำหรับเหลืองเปรมากรไซส์นี้มีกระถางเดียวให้ที่150 บาท ต้นนี้ก็เหลืองกลมเม็ดส้มค่ะลูกค้ากระดูกสวยด้วยต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองอาทิตย์ยิ้มนะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้มีมาให้แค่กระถางเดียวนะคะสำหรับอาทิตย์ยิ้มค่ะมีมา1กระถางย้ำอีกรอบให้ที่150 บาท เหลืองรายการนี้มีชื่อว่าเหลืองสุริฉานนะคะฟอร์มใหญ่แล้วนะสูงเกินฟุตค่ะสำหรับเหลืองสุริฉานก็มีมาแบ่งปัน1กระถางค่ะให้ที่ 30 บาทค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะมีชื่อว่าจตุรเทพเป็นกาบเหลืองนะคะสำหรับจตุรเทพนะคะวันนี้แบ่งให้ที่120 บาทค่ะ ใบกลมป้ายแดงสวยๆค่ะทรัพย์เจริญไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งนะคะทรัพย์เจริญแบ่งให้ที่100 บาทค่ะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรพรคุณค่ะก็จะเป็นเศรษฐีสุพรรณแผลงป้ายแดงนะแบ่งให้ที่300 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่านารีบุรพาค่ะ ป้ายชมพูแจ่มๆแล้วนะคะสำหรับนารีบุรพาฟอร์มนี้ขอที่120 บาทสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าฉัตรธินกรเป็นไม้ใบกลมด่างสวยแล้วก็กระถางนี้ที่แอมเอามาแบ่งปันมีหน่อเล็กๆถึง2หน่อแล้วนะคะเป็นงานหัวแล้วแหละลูกค้าหรือใครจะรับไปเปลี่ยนกระถางแล้วไปทำงานก่อได้นะ เนี่ยค่ะเป็นไม้ใบกลมสวยเลยฟอร์มใหญ่ด้วยนะคะฉัตรธินกรขอที่150 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะมีชื่อว่าอ่างศิลาเป็นไม้ใบไทยโทนสีสวยนะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้คือต้นสูงมากแล้วแอมไม่ได้ค้ำก้านนะคะถ้าเลี้ยงในตู้แอมจะไม่ค่อยได้แบบล้อมลวดนะจะปล่อยให้เขาสูงตามธรรมชาติของเขานะคะสำหรับอ่างศิลานะคะฟอร์มนี้แอมให้ที่120 บาท นี่เลยใครได้ไปแล้วหรือใครยังไม่ได้ลูกค้าห้ามพลาดนะสุริยะทรงกรดเป็นไม้ใบกลมด่างค่ะยิ่งโตยิ่งเปิดด่างสวยนะคะลูกค้าอันนี้คือใบล่าสุดเริ่มเปิดด่างแล้วนะตัวนี้คือมีเสน่ห์ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือฟอร์มใหญ่มากนะคะสุริยะทรงกรดค่ะฟอร์มใหญ่ๆล้นๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันอยู่ประมาณ2กระถางนะขอที่130 บาทค่ะ ต่อกันที่ไม้โชเมต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสีเมืองอินจะเป็นไม้โทนสีน้ำตาลจอกเส้นกระดูกเขาจะเป็นเส้นเล็กๆนะคะสวยนะสำหรับสีเมืองอินฟอร์มนี้เอ็มให้ที่100 บาทค่ะ ต่อกันที่ไม้ใบกลมหน้าหวานๆต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าเกาะล้านนะสำหรับเกาะล้านไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งมีแบ่งอีก2กระถางนะคะแอมให้ในราคาที่130 บาทเกาะล้านค่ะ มาต่อกันที่ไม้เม็ดแดงป้ายขาวป้ายเหลืองต้นนี้ค่ะ9ทับสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะสำหรับ9ทับฟอร์มนี้ค่ะให้ที่100 บาทค่ะตอนที่ไม้ด่างชมพูต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าวิมานดินนะสำหรับวิมานดินนะคะ1กระถางได้ไป2ต้นเอาไปทำงานก่อนนะให้ที่120 บาทจ้า สงไขค่ะเป็นพื้นชมพูป้ายเขียวสวยๆนะต้นนี้ค่ะลูกค้ารู้สึกว่าหูใต้ใบเขาจะมาเร็วมากๆดูนะแต่ละใบสวยค่ะไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งเหมือนเดิมนะคะอสงไขยแบ่งให้ที่120 บาทจ้า โอ้ยต้นนี้คือแบบว่าป้ายสวยมากลูกค้าไม้แรในตำนานเลยก็ว่าได้นะคะ ไม้แรในตำนานค่ะลูกค้าเมื่อก่อนไซส์เนี้ยเขาขายกันอยู่หลักแสนเลยนะ นะคะน่าเก็บนะใครยังไม่มีห้ามพลาดนะคะเทวาสุวรรณค่ะต้นนี้เอมมีมาแบ่งปัน1กระถางนะให้ที่150 บาทจ้า ต่อกันที่ไม้ป้ายต้นนี้นะคะมีชื่อว่าองค์หญิงอนัญญาพนาวันเป็นไม้ใบไทยฟอร์มใหญ่มาก ลูกค้าไป up size up กระถางได้เลยนะคะองค์หญิงอนัญญาพนาวันฟอร์มนี้แบ่งให้ที่150 บาทค่ะ กลมส้มค่ะตับบ้านนะคะใครเกิดวันนี้เก็บได้นะวันพฤหัสค่ะลูกค้าจะเป็นส้มสวยเลยใบหนามากลูกค้าเลี้ยงนอกตู้ได้ก้านใหญ่ใบหนานะคะวันพฤหัสแบ่งให้ที่120 บาทวันศุกร์ค่ะเป็นไม้ใบกลมแดงกัดแดงกระดูกขาวสวยๆเขาจะเป็นไม้ทรงคอมแพคนะคะลูกค้านะวันศุกร์ก็แบ่งให้ที่120 บาทจ้า ใครยังตามเก็บต้นนี้อยู่บ้างฟอร์มใหญ่มากเลยค่ะลูกค้าจ๋าสายพระเนตรฟอร์มใหญ่ๆไซส์กระถางอันนี้เป็นไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่ง เริ่มกัดเม็ดแดงสวยแล้วนะคะสายพระเนตรวันนี้แบ่งให้ที่120 บาทมนไม้หยาค่ะตัวนี้เป็นไม้ใบหนาแล้วด่างสวยด่างครบทุกสีนะถ้าแอมไม่ลืมเดี๋ยวแอมนำตัวอย่างตอนโตที่แอมเลี้ยงนอกตู้ให้ชมค่ะ มนไม้หยาฟอร์มนี้แอมให้ที่139ค่ะมีแค่กระถางเดียวจ้า วันที่รายการนี้ต้นนี้ถือว่าด่างสวยด่างครบทุกใบเลยนะคะมณีจันทร์ไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งค่ะสำหรับมณีจันทร์แบ่งให้ในราคาที่140 บาทพอจ้า สำหรับรายการนี้ก็จะเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบงานกอนะคะก็ใหญ่ๆเลยลูกค้ามีมาให้1กระถางนะเศรษฐีเงินล้านงานกอค่ะฟอร์มนี้แอมให้ที่159 บาทจ้า มาต่อกันที่ไม้โทนดำต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพญามนค่ะสำหรับพญามนโทนสีเข้มๆนะคะเริ่มกัดดำแล้วนะฟอร์มนี้นะคะแอมให้ที่100 บาทต่อกันที่ลูกไม้ต้นนี้นะคะแอมมานำมาแบ่งปัน1กระถางนะเป็นลูกไม้ใบกลมค่ะนะพื้นใบจะออกโทนสีเขียวแล้วก็การด่างของเขานะคะจะออกโทนสีม่วง พื้นเขียวด่างม่วงค่ะตัวนี้นะแอมนำมาแบ่งปัน1กระถางค่ะต้นนี้แอมให้ที่200 บาท นะคะถ้าใครชอบแจ้งแอมมานะคะลูกไม้ใบกลมค่ะ ให้ที่200 บาทมีมาแค่กระถางเดียวค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าปราสาทเพชรนะไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งอันนี้ฟอร์มใหญ่แล้วค่ะลูกค้าเป็นไม้ที่แบบ พื้นใบเข้มและป้ายแดงสดนะคะ สำหรับปราสาทเพชรฟอร์มนี้แอมให้ที่200 บาทค่ะใบยาวป้ายสวยๆด่างสวยๆนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทราปตีค่ะ1กระถางก็จะมีประมาณ2ต้นน่าจะเป็นหน่อ <coughs> ขออภัยค่ะน่าจะเป็นหน่อที่แตกออกมานะสำหรับ เทราปตีค่ะฟอร์มนี้นะคะแอมให้ที่120 บาท มาต่อกันที่รายการนี้นะคะสำหรับรายการนี้แอมมีแค่กระถางเดียวนะคะน้องเป็นไม้ฟอร์มใบดกมากๆมีชื่อว่าพรทิพย์ค่ะทั้งสีพื้นแล้วก็ลูกเล่นเขานะคะสวยมากกระดูกก็สวยเข้มค่ะเป็นไม้ใบหนาทิ้งใบยากค่ะพรทิพย์ฟอร์มนี้แอมให้ที่120 บาทมีกระถางเดียวค่ะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะคะเป็นไม้ใบยาวป้ายแดงเลือดหมูค่ะสำหรับเทเวศนฤมิตนะคะแม่ค้าแบ่งให้ที่100 บาทค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 319 นะคะ โปรเคลียร์ตู้ไซส์กระถาง 5.5 นิ้วค่ะ เมื่อซื้อครบ 3 ต้นจะส่งให้ฟรี ซื้อเพียงแค่ 1-2 กระถางก็จะมีค่าส่งแบบเหมาๆ60 บาท ได้ทั้งโอนและปลายทางเช่นกันค่ะ และการจัดส่งของ EP 319 นี้นะคะ แม่ค้าจะจัดส่งในวันอังคารนะคะที่ 7 มกราคม ส่งทั้งกระถางทางไปรษณีย์ไทยค่ะนะคะ สนใจต้นไหนนะคะ จดชื่อบอนสีลงกระดาษไว้ก็ได้แล้วก็โทรมาสั่งซื้อนะคะกับแอมได้เลย หรือใครมีแอดไลน์ก็สามารถนะคะเพิ่มเพื่อนนะคะ โดยวิธีการเพิ่มเพื่อนทางเบอร์โทรก็ได้ หรือจะเป็นการสแกน QR code ที่มุมล่างด้านซ้ายมือก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0830541875 โทรและแอดไลน์เบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะนะคะ ฝากนะคะไม้สวยๆ ราคาเบาๆ EP นี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้านะคะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีตลอดปี 2025 นี้นะคะ สวัสดีจ้า